ครับ รับได้เลย ผู้ใดจะเอาข้าวเจ้าให้ไปเอาอาหารอยู่ที่หม้อเด้อ อยู่เตาแก๊สนะ แม่ครัวเพิ่นจัดไว้ให้แล้ว ผู้ใดเอาข้าวเหนียวก็จกได้เลย ข้าวเจ้ามีอยู่สี่จาน ได้ ได้ ใครจะเอา ผู้ใดเอาข้าวเจ้าไปเอาได้เลย ไว้บ่มีผู้กินบ่ ข้าวเจ้า มื้อนี้ นี่ครับ ข้าวเจ้าอยู่พี้ ไปเอาอันผัดผักบุ้งใส่กุนเชียงใส่หยัง ข้าวเหนียวก็กินได้เด้อ ข้าวเหนียวก็ไปกินกับผัดได้ ได้ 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 อ่ะ แม่เสียมตักใส่ถ้วยให้เขาไปซดเอา น้ำจิ้มอยู่ไสล่ะ โอ้ นี่บ่ เอาแม่บักละ ตักให้เพิ่นแหน่ ตักให้หลานแหน่ มาครับ ฮอดคิวแล้ว หมู่เจ้าสิกินข้าวเจ้าก็ได้เด้อพี้ เหลืออยู่สองจาน เอา ได้ไปกินนำกันเด้อ อย่ากินผู้เดียวเด้อ กินต้องแบ่งกันกินครับ มา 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 เอาน้ำจิ้มใส่ให้เพิ่น ครับ ดีมาก นั่นข้าวเจ้าบักละ ผู้ใดสิกินข้าวเจ้าเอาได้เลย <laughs> ต้น
ข้าวเจ้าครับ เอาของไปเพื่อนเนาะ
เขาบ่ทันได้เอาน้ำปลาใส่อยู่ เค็มไว้ล่ะ โอ้ย เอา เพิ่มได้เลยเด้อบักหล่า ผู้ใดสิเพิ่มหยังนะ